คู่ยูโรพิงพลอยมาแล้วนะครับ ก็คู่นี้เนี่ยค่อนข้างที่จะฟินกันเลยทีเดียวนะ คู่เพื่อนซีคู่จิ้น คู่จริง แล้วคนดูคิดว่าอยากจะให้สองคู่นี้เป็นคู่จริงหรือว่าเป็นแค่คู่จิ้นยังไงก็คอมเมนต์บอกมาด้วยนะ ก็เสิร์ฟความฟินกันไปรัวๆเลย อิ่มจุกๆกันเลยนะครับ บอกเลยว่า ฟินมากๆ คู่เนี้ยฟินเวอร์เวอร์เลยนะครับ ก็ bye bye นะ มาเสิร์ฟความฟินคู่ยูโรพิงพลอยเต็มอิ่มจุกๆเลยนะครับคนดู